สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 22-28 เมษายน 2567 นะครับเป็นดวงของชาววันพุธกลางคืนและชาววันพฤหัสบดีเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้างในช่วงปลายเดือนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ชาวพุธกลางคืนนะตั้งจิตไปพร้อมกันสื่อมาที่มือผม ชาวพุธกลางคืนในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องคิดหลายอย่างนะคิดหลายสิ่ง แบกรับภาระรับผิดชอบหลายๆเรื่องเลยช่วงนี้สากกระเบือยันเรือรบ เก็บเงินไม่อยู่เลยพุธกลางคืนสัปดาห์นี้มีเขาเรียกว่า เรื่องการเงินนะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือมันต้องแบบว่ามีคนมาขอยืมหรือว่าเงินรั่วก็ได้หรือทำอะไรแล้วก็จะเก็บต้องมีเหตุให้จ่าย แน่นอน มีโครงการที่จะเดินทางไปต่างประเทศไพ่ต่างประเทศต่างชาติเกิดขึ้นนะดีลกับต่างประเทศต่างชาติหรือชาวต่างชาติต่างประเทศไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่มีเกณฑ์การเดินทางด้วยแล้วจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้ เส้นยาแดงผ่าแปดอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ นะครับ นี่สำหรับชาวพุธกลางคืนนะชาววันพฤหัสบดีดูซิเป็นยังไงบ้าง ว้าวพฤหัสบดีเป๊ะมากเป๊ะมาก ไพ่วันมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไปไพ่ฝรั่งหัวทองหรือชาวต่างประเทศต่างชาติได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้สุดท้ายสำเร็จ ราบรื่นครอบครัวอุดมสมบูรณ์อะไรที่คาดหวังไว้ทุกอย่างจะสำเร็จและมีผู้หญิงนะคนที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องและมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะช่วยด้วยไม่ว่าคุณทำอะไรในสัปดาห์นี้ถือว่าปังมากสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะเดือนนี้ชาววันพฤหัสบดีปังไม่หยุดนะหลายๆเรื่องด้วยและยังไม่จบการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องของความรักการแต่งงานหรือการตั้งครรภ์หรือทำอะไรก็ตามสำเร็จหมดทุกอย่างตามเป้าประสงค์เลยขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันพฤหัสด้วยนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ปังของคุณและมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดี